月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะคะ กับนิยายและอนิเมะสวรรค์ประทานพรตอนที่ สิบถึงสิบสอง นะคะว่าจะอยู่ในช่วงไหนของในนิยายและในอนิเมะภาคสองนะ และคาดว่าก็จะออนถึงเล่มสามช่วงต้นเนาะเวลาที่ออนคือประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง ยี่สิบห้า นาทีประมาณนั้น และมีการตัดออกบางช่วงบางตอน และที่นัดจะพูดนะคะจะอยู่ตอนสุดท้ายคือตอน สิบสอง นะ นัดไม่ได้ข้ามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่จบเล่มสองไปเลย แล้วก็จะมีข้ามไปเล่มสามตอนต้น หลังจากที่ฟาฟากลับเมืองผีแล้วนะ เซี่ยเหลียนกลับเซียนจริง ตอนที่เซี่ยเหลียนขึ้นสวรรค์ไปแล้วไปรายงานแล้วเทพพูดว่า แทนที่จะยอมรับผิด แต่ Huaxia กลับย้อนกลับขึ้นสวรรค์แล้วกล่าวหาว่า สวรรค์เอาเทพไปเป็นสายในเมืองผี ถูกต้องค่ะ เพราะจิ้นอูให้เทพไปสืบจริงๆนั่นคือพี่หมิงค่ะ แล้ว Huaxia ก็ใช้พี่เฮ่อเทพก็คือพวกนี้ไม่เคารพเซี่ยเหลียนก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าไม่เคยเห็นเซี่ยเหลียนจับกระบี่มาก่อน คนที่รู้อยู่แก่ใจบนสวรรค์มีเพียงเฟิ่งซินและมู่ชิง และหล่างเชียนชิว คือกล้าพูดว่าได้ก็คือเซี่ยเหลียนนี่เหยียดหยาม ก็คือหาว่าเซี่ยเหลียนนี่เหยียดหลางเชียนชิว แต่ความจริงก็คือความจริง เซี่ยเหลียนบรรลุขึ้นสวรรค์ มือหนึ่งถือกระบี่มาด้วย อีกมือหนึ่งคีบบุปผา จึงได้ฉายาว่าเทพยุทธมงกุฎบุปผา สุดท้ายถามว่าเทพพวกนี้มีประโยชน์อะไร ทั้งเรื่องไม่มีอะไรนอกจากคำว่าริษยา แล้วมันขำตรงที่ว่าเวรที่ดูแลสวรรค์นั้นเป็นของเผยหมิง เผยหมิงเลยโดนจิกว่าปล่อยให้ Huaxia เนี่ยใช้มนต์ย่นไปพบกับวังเซลเลอร์ได้ยังไง แล้วเผยหมิงก็ยอมรับเองว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเวรเขาเอง ตอนแรกที่เราอ่านมาถึงเล่มสองทุกคนคิดว่าเผยหมิงจะเป็นตัวร้ายใช่ไหมคะ นัทก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แต่ปรากฏว่าเผยหมิงเป็นมือชงให้ฟาฟากับเซี่ยเหลียนได้กัน แล้วก็ยังขายขำเป็นสนามอารมณ์จนจบเลย แต่ว่า เราก็ยังเออแต่ว่าเซี่ยเหลียนเนี่ยเขาก็อยากจะกลับบ้านไปเจอพ่อแม่ใช่ไหม จึงโดดลงจากสวรรค์กลับไปบรรพตเขาไท่ซาน นี่ว่าดวงซวยขนาดไหนขนาดโดดลงจากสวรรค์ขายังไปเกี่ยวอะไรสักอย่าง ก็ไม่รู้ก็ล่วงไปหมดเลย นี่ว่าขนาดเดินอยู่เฉยๆก็ซวย ไม่อย่างนั้นเขาจะได้ฉายาว่าเทพดวงซวยเหรอคะ เซี่ยเหลียนลงมาจากเขาบรรพตเขาไท่ซาน เดินขึ้นเขาและข้างบนนี้ เรียกว่ายอดเขาไท่จื่อ เดิมทีแล้วไม่ได้ชื่อว่าเขาไท่จื่อ แต่เพราะว่าตอนนั้นตำหนักไท่จื่อสร้างไว้ที่นี่ เซี่ยเหลียนก่อนบรรลุขึ้นสวรรค์ก็เคยพาน้องฮงฮงเอ๋อหรือฟาฟาตอนเด็กมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าน้องบาดเจ็บสาหัสจากการที่โดนชีหลงลากไปกับพื้นทั่วเมือง แต่เพราะน้องดวงสวยมากๆ เลยเกือบทำให้ตำหนักถูกเผา เมื่อราชครูทำนายดวงว่าน้องเป็นตัวซวยอยู่ใกล้ใครคนนั้นซวย น้องไม่อยากให้เซี่ยเหลียนซวย เลยหนีออกจากเขาบรรพตไป หลังจากนั้นเนี่ยเสี่ยเหลียนจึงบรรลุขึ้นสวรรค์สามปีลงมาช่วยภัยแล้งแล้วก็ได้พบกับน้องในอารามทีนี้นอกจากเคยเป็นนับตำหนักไท่จือแล้วที่นี่ก็ยังเป็นสุสานหลวงแคว้นเซียนเลอร์ที่มีไข่มุกประดับอยู่มากมายคือหรูหราอลังการมากนัดอ่านมาถึงตรงนี้คือสัมผัสความรักของคนเขียนอย่างแม่โม่ได้เลยว่าแม่โม่รักนิยายของตัวเองขนาดไหนและตัวละครที่แม่โม่เขียนเนี่ยก็ดีทุกตัวเลยนะที่นี่เป็นสถานที่ไว้ศพของเจ้าแคว้นกับฮองเฮาหรือพ่อแม่เสี่ยเหลียนนั่นเองระหว่างที่เสี่ยเหลียนกราบไหว้พ่อแม่คือก็พูดถึงชีหลงนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เสี่ยเหลียนนึกว่าแม่เพราะว่าเสียงนั้นมาจากโลงศพของแม่ก็เปิดออกแล้วเนี่ยก็ใช้กะว่าฟางซินเนี่ยจะแทงลงไปแล้วได้พบกับเด็กคนหนึ่งศพของแม่เสี่ยเหลียนมีชุดดำสวมอยู่ตลอดแปดร้อยปีชุดดำนี้ทอมาจากใยไหมของหนอนหายากชนิดหนึ่งมีราคาแพง ใยไหมนี้เป็นของบรรณาการจากแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่งนำมาตัดชุดและผ่านกรรมวิธีหลายอย่างแล้วอบด้วยสมุนไพรหลังจากปิดผนึกลงแล้วจะสามารถรักษาซากศพไม่ให้เน่าเปื่อยนับได้พันปีคงสภาพเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ไม่ผิดเพี้ยนแต่ตอนนี้ไม่มีแม่แต่กลายแม่แต่แม่กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วและยังมีเด็กมาสวมชุดแทนแม่อีกต่างหากแล้วมีคนคนหนึ่งแทงกระบี่จากด้านหลังเสี่ยเหลียนหันไปแล้วก็คว้าปลายกระบี่แล้วหักด้วยมือเปล่าซึ่งนัดก็ว่าแล้วเพราะว่าเสี่ยเหลียนชอบได้รับบาดเจ็บแบบนี้เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแล้วไม่ได้แคร์ด้วยว่าตัวเองจะบาดเจ็บแล้วเสี่ยเหลียนบอกว่าเดี๋ยวก็หายฟาฟาไม่เคยโกรธเสี่ยเหลียนยกเว้นเรื่องนี้แต่ว่าเสี่ยเหลียนไม่เคยดูแลตัวเองฟาฟาคือโกรธเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆเสี่ยเหลียนด่าชีหลงชีหลงด่าว่าที่แท้เสด็จพี่คนดีของข้าตีสองหน้าทำเป็นคนดีแต่กลับลงมือกับอันเลอร์อองแบบโหดร้ายที่ข้าทำกับนางเจ้าควรโทษตัวเองเจ้าไม่รู้จักพิจารณาตัวเองเสียบ้างเลยทั้งหมดล้วนแล้วเป็นเป็นความผิดของเจ้าเจ้ามันเทพโรคระบาดยังมีหน้าร้องไห้ที่สุสานเฟรนเลอร์อีก คือความปากแจ๋วนี้ไม่โดนเสี่ยเหลียนกระทืบมันเป็นไปไม่ได้ค่ะซีนนี้เนี่ยเราอ่านมาเรายังรู้สึกเศร้าแล้วก็เจ็บปวดแทนนะคะเสี่ยเหลียนคือโกรธมากเลยเพราะตอนอยู่ในถ้ำแค่โดนทุบหัวจมดินที่ทำกับแม่แถมแม่ของเสี่ยเหลียนยังมีพระคุณกับชีหลงเสี่ยเหลียนกระทืบเลยค่ะกระทืบขนาดว่ากระอักเลือดชีหลงก็ยังหัวเราะอันนี้โรคจิตไหมคะคือไม่กลัวว่าเสี่ยเหลียนจะกระทืบเลยแต่น้องกูจือน้องกลัวพ่อเจ็บน้องก็ร้องไห้ที่จริงน้องไม่รู้นะคะว่าพ่อตัวเองโดนชีหลงสิงร่างอยู่น้องยังคิดว่าเสี่ยเหลียนเนี่ยเป็นปีศาจอยู่เลยเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าน้องกงน้องกูจือเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วกูจือเป็นเด็กผู้ชายนะเสี่ยเหลียนเนี่ยกระทืบชีหลงไม่หยุดซึ่งมันก็จบไว้ตอนนี้แหละตอนที่เสี่ยเหลียนกระทืบชีหลง แล้วก็มันจะเป็นฉากย้อนอดีตค่ะ ก็เหมือนกับปรมาจารย์ลัทธิมารแหละที่มีการเล่าย้อนอดีตแต่ก็ไม่ได้งงนะ อย่างเซี่ยเหลียนมีการย้อนอดีตในเล่มสองนี้ ย้อนไปถึงตอนที่ณถนนเซินอู่ เป็นตอนที่เซี่ยเหลียนได้พบกับน้องฮงเอ๋อหล่นจากกำแพงเมืองซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังทำพิธีบวงสรวงนะคะ เป็นในวันเทศกาลวันสร้างหยวนนะเนาะ ก็บริเวณถนนเซินอู่เนี่ยจะเป็นวันที่ฉลองตามประวัติศาสตร์ของเซียนเลอร์ จะมีการบำเพ็ญ จะมีการบูชาทำพิธีบูชาเทพ ซึ่งราชครูเหมยเหนียงก็เป็นราชครูของเซียเหลียน แล้วก็มีพิธีขึ้นก็จะเหมือนกับบูชาจริงๆจะเป็นการทำการแสดง เซียเหลียนตอนนั้นเนี่ยเป็นราชทายาท แล้วพี่แกชอบมากนะ ชอบที่จะทำตามใจ เอามู่ชิงมาอยู่ข้างกายตัวเองบ้าง เฟิงซินเป็นองครักษ์ก็อยู่กับเซียเหลียนมาตั้งแต่เด็กกันแล้วเนาะตอนที่มู่ชิงขึ้นไปบนเวทีนะคะ ก็จะแสดงเป็นปีศาจอยู่ ส่วนเซียเหลียนแสดงเป็นนักรบบูชาเทพ ฉากเปิดตัวก็อลังการมากนะคะ คือกระโดดจากกำแพงเมือง ก็คือสวยสมกับเป็นเทพบูเลย ฉากเปิดตัวก็สวยมากนะคะ แล้วชีหลงตอนนี้เนี่ยเห็นเซียเหลียนเป็นไอดอลจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่เซียนเลอร์ล่มสลายชีหลงก็เปลี่ยนเป็น anti-fan แฟนคลับผันตัวไปเป็น anti-fan เป็นซาแฟงแล้วก็ตอนที่เซี่ยเหลียนเนี่ยอยู่กับมู่ชิงนะคะ ก็ทำการแสดง มีเด็กน้อยคนหนึ่ง ตกลงมาจากกำแพงเมือง สวมผ้าพันแผลปิดตาข้างหนึ่ง เซี่ยเหลียนก็เลยรีบไปรับน้อง หน้ากากทองคำหลุดจากหน้าเซี่ยเหลียน เซี่ยเหลียนเนี่ยกระโดดลงมาบนถนนเซินอู่ พอกระโดดลง หน้ากากหลุดจากหน้าเซี่ยเหลียน ม้าก็หยุดเดินแล้วก็หยุดไม่ได้ด้วย ผู้หญิงที่เห็นเซี่ยเหลียนประชาชนที่เห็นเซี่ยเหลียนคือหน้าซีดเลยขบวนแห่ในพิธีก็เลยควบคุมไม่ได้แล้วก็วุ่นวายเป็นเพราะเห็นหน้าเซี่ยเหลียนเนี่ยเหตุผลคือปกติแล้วไทจื่อจะเก็บตัวแล้วก็ไม่ออกมาข้างนอก ไม่ก็ไปอยู่อารามหลวง แทบไม่เคยเผยโฉมหน้าให้ประชาชนเห็นเลย นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เซียนเลอร์เลย ที่ประชาชนเห็นหน้าไทจื่อ ทุกคนเห็นหน้าไทจื่อ ขบวนพิธีถึงกับวุ่นวายไปเลย ชาวบ้านคือเห็นนะคะ เด็กหนุ่มคิ้วเรียวยาวดวงตาสวยมาก โฉมหน้าหล่อเหลามากที่สุด ขนาดว่าคนยังไม่กล้ามองตรงๆ มืออีกข้างก็อุ้มน้องหงหง และอีกมือก็จะเอากระบี่ชี้ไปยังแท่นบูชา แล้วอุ้มน้องไปสู้กับมู่ชิง น้องก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าน้องสนใจแต่หน้าคุณพี่คนหล่อคนที่อุ้มน้องนั่นแหละ แล้วพอเสร็จพิธีมู่ชิงเฟิงซินเดินมาหา เซี่ยเหลียนเลยให้เฟิงซินดูแลน้อง ปรากฏว่าอีน้องไม่ยอมไปค่ะ กอดเซี่ยเหลียนแน่นเลยเฟิงซินก็จะเข้าไปอุ้มน้องแล้วถามว่าทำไมไทจื่อไม่ยอมปล่อยน้องล่ะ ไม่ใช่เซี่ยเหลียนไม่ยอมปล่อยน้อง แต่เพราะน้องไม่ยอมปล่อยเซี่ยเหลียนจ้า แล้วราชครูเนี่ยด่าเซี่ยเหลียนว่าเซี่ยเหลียนมาไม่ทันพิธีเล่าจะเกิดอะไรขึ้น เซี่ยเหลียนก็งงว่าก็วันก่อนก็ขอเอาไว้แล้วไม่ใช่หรอ ราชครูตอนที่ เสี่ยเหลียนเนี่ยยังไม่มาก็ยังคิดว่าถ้าเสี่ยเหลียนมาไม่ทันเลิกทำไงดี ตัวเองฆ่าตัวตายดีไหมหรือฆ่าเสี่ยเหลียนดี แต่ว่าใครจะฆ่า กล้าฆ่าไทจื่อล่ะ ไม่สู้ฆ่าตัวเองตายดีกว่า และเสี่ยเหลียนบอกว่าก็ขอไว้แล้ว แล้วขอตอนไหนล่ะ เสี่ยเหลียนหันไปหามู่ชิง เฟิงซินก็ว่าไทจื่อได้แจ้งไว้ก่อนจริงๆ เพราะว่าเสี่ยเหลียนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกว่าตอนทำพิธีการแสดงอะว่าอยากจะกระโดดลงมาจากกำแพงเมือง และให้มู่ชิงไปแจ้งราชครูไว้ เสี่ยเหลียนจะกระโดดลงมา มู่ชิงมาบอกเสี่ยเหลียนว่ารายงานแล้ว ที่จริงวันก่อนเนี่ยเสี่ยเหลียนให้มู่ชิงไปจริงๆ แล้วไปปรากฏว่าราชครูกำลังเล่นไพ่กัน ราชครูก็ไม่ได้ชอบมู่ชิง มู่ชิงไปรายงานนักพจน์รู้ว่าราชครูไม่ชอบมู่ชิงก็เลยกลั่นแกล้งมู่ชิง ไม่ยอมให้มู่ชิงไปรายงาน มู่ชิงก็เลยไปตะโกนบอกราชครู กลับมาบอกเสี่ยเหลียนว่ารายงานแล้ว แล้วมาบอกว่าตัวเองกลัวเสี่ยเหลียนเนี่ยจะก็จะไปเอาเรื่องกับราชครูใช่ไหมคะ นัดว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเสี่ยเหลียนจะไปเอาเรื่องหรอกเพราะว่า เออคุณก็ต้องบอกตรงๆสิไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องฝากความไปเสี่ยเหลียนได้ฟังก็โกรธนะคะก็เลยด่าราชครูว่านักพจน์รูปใดทำไมเหิมเกริมขนาดนี้รู้ว่าชิมูชิงเป็นคนของเสี่ยเหลียนก็ยังกล้าแกล้งเสี่ยเหลียนเลยด่าว่านี่คือความสามัคคีของศิษย์สำนักเดียวกันเหรอรังแกกลั่นแกล้งสร้างความลำบากให้มู่ชิงนับครั้งไม่ถ้วนเสี่ยเหลียนเลยด่าราชครูเฟิงซินเลยบอกว่าจะบอกเขาไปว่าเอาความของไข้จื่อไปบอกมีหรือว่าคนจะกล้าบิดพลิ้วแล้วตอนอยู่ในการแสดงในกระบวนราชครูถามว่าไทจื่อไปไหนทำไมจะไม่บอกไปตรงๆหรอว่าไทจื่ออยู่บนกำแพงเมืองทำให้มันซับซ้อนไปทำไมก็นั่นน่ะสิคะจะทำให้ซับซ้อนไปทำไมก็พูดไปตรงๆก็จบ ราชครูไม่ชอบมู่ชิงมันก็อีกเรื่องแล้วจะทำให้มันยุ่งยากไปทำไมเพื่ออะไรพอกลับมาห้องเสี่ยเหลียนบอกมู่ชิงว่าเจ้าใช้ง้าวดีกว่าใช้กระบี่จริงๆเสี่ยเหลียนเป็นคนแนะนำให้มู่ชิงใช้ง้าวค่ะง้าวสะบั้นอาชาเสี่ยเหลียนเห็นหน้าแบบนี้เขาก็ชอบนะคะกระบี่พวกนี้นะคะก็คือเห็นหน้าสวยๆแบบนี้เขาชอบมากเลยนะเรื่องการต่อสู้เรื่องกระบี่เนี่ยดังนั้นมู่ชิงจึงใช้ง้าวสะบั้นอาชานับตั้งแต่วันที่เสี่ยเหลียนแนะนำเลยเสี่ยเหลียนก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะคะว่าต่างหูปะการังสีแดงที่แม่ให้ไว้มันหายไปแต่มู่ชิง เคยเอาแผ่นทองที่เสี่ยเหลียนไปนะคะก็เลยร้อนตัวก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเสี่ยเหลียนเขาเคยขโมยแผ่นทองของเสี่ยเหลียนไปก็คือเอาไปรักษาแม่นั่นแหละแล้วเสี่ยเหลียนสัญญาว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังเอาจริงนะต่างหูปะการังสีแดงข้างที่มันหายไปมันก็อยู่กับน้องฮงฮงเอ๋อนี่แหละ มู่ชิงเนี่ยคิดว่าเซี่ยเหลียนไม่รักษาคำพูด ก็เอาตรงๆนะเซี่ยเหลียนคือดูแลมู่ชิงดีมาก ขนาดว่าในอารามหวงจีไม่มีคนชอบมู่ชิง เซี่ยเหลียนก็ยังปกป้องมู่ชิง ก็ยังดูแลคอยเข้าข้างเลยแหละ ทีนี้วันที่เซี่ยเหลียนลงจากเขาเจอชีหลง แล้วชีหลงเอาเฟิ่งซินกับมู่ชิงมาเป็นม้าแล้วเคี่ยนสองคนนี้ เซี่ยเหลียนลงจากรถม้า แล้วบอกว่าข้าจะบอกพ่อกับแม่ให้ยึดรถเจ้า คือเข้าใจนะคะว่าชีหลงโตมาในสภาพแวดล้อมไม่ดี แม่ไม่รัก ก็คือหนีไปกับองครักษ์นะคะ สุดท้ายก็โดนผัวซ้อมเลยหอบลูกหนีกลับมา แล้วเรื่องนี้ก็เป็นข่าวที่เขาชอบนินทากันในชนชั้นสูงด้วย แต่แม่ชีหลงเลยเก็บตัว วันที่แม่เซี่ยเหลียนโดนลอบสังหาร นางเลยเอาตัวบังพี่สาวไว้ และรับลูกธนูเอง ฝากฝังให้พี่สาวดูแลชีหลง แต่ว่าครูก็ครูคนเดียวกันกับเซี่ยเหลียนนะคะ แถมเจ้าแคว้นก็ยังแต่งตั้งชีหลงเนี่ยเป็นจิ่งอองด้วย แต่นางชิงหลงมีความโรคจิต และยังมีความเป็นบ้าด้วย นี่แหละเฟิงซินกับมู่ชิงถึงเกลียดชีหลงเข้าไส้เลย ไม่พอ พอชีหลงรู้ว่าคนแสดงเป็นปีศาจคือมู่ชิง ก็เอาน้ำไปสาดใส่มู่ชิง เซี่ยเหลียนปัดออกทันแล้วบอกให้แม่นะยึดรถม้าของชีหลง ก็คือจะเอารถม้าเนี่ยจะไปรับเซี่ยเหลียนคือแกพ่อแม่เซี่ยเหลียนตามใจชีหลงจนเสียสติ และยังโรคจิตอีกต่างหาก ก็คือสั่งสอนมาขนาดนี้ดูแลมาขนาดนี้อาจารย์ก็อาจารย์คนเดียวกัน ยังเอานิสัยสารเลวโรคจิตแบบนี้ออกจากหัวสมองไม่ได้ อันนี้ก็เข้าไข่บ้าควรที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลบ้า มากกว่าจะให้นั่งรถมาในเมืองหลวงนะ เพราะว่ามันอันตรายกับชาวบ้านเลย ระหว่างที่เซี่ยเหลียนกับมู่ชิงออกจากข้างนอก ก็คือออกไปข้างนอกเนี่ย แล้วเห็นชีหลงเอาถุงกระสอบลากคนอยู่ในกลางเมือง ลากไม่ลากธรรมดานะ เอาถุงกระสอบนี้ใส่รถม้า แล้วให้ม้าลากไป เฟิงลินเฟิงซินก็เลยไปสกัดไว้แล้วทำชีหลงเจ็บ ชีหลงด่าเฟิงซินว่าเจ้าบ่าวรับใช้นี่ ช่างขวัญกล้าถึงขนาดบังอาจทำลายข้า ใครให้ขวัญเจ้ามาทำขนาดนี้ เซี่ยเหลียนเลยด่าว่าข้าเองแหละ พอเปิดถุงมาถุงกระสอบเนี่ยพบกับน้องหงหงเอ๋อนะคะ เซี่ยเหลียนก็เลยโกรธมากเลยด่าชีหลงว่าเจ้า ชีหลงเจ้าดูว่าเจ้าทำอะไรลงไป น้องหงหงเอ๋อก็น่ารักนะคะ โดนอีนางชีหลงรังแก พอเป็นราชาผี ฟ้าฟ้าเจอที่ไหนซ้อมที่นั่น ก่อนหน้านี้น้องก็โตมาก็โดนชีหลงเนี่ยเอารถมาลากน้อง เซี่ยเหลียนเอาน้องหงหงเอ๋อให้เฟิงซินดูแล แต่ปรากฏว่าตอนแรกที่อยู่ต่อหน้าเซี่ยเหลียน น้องก็เชื่อฟังดีนะคะ พอน้องอยู่กับเฟิงซินก่อนหน้าที่ว่า เออ ตอนที่ว่าบำพิธีบวงสรวงนะคะ ตอนนั้นก่อนหน้าที่เซี่ยเหลียนจะให้น้องอยู่กับเฟิงซิน แต่น้องกลับเตะหน้าขาเฟิงซินแล้วหนีไปเลย น้องแสบแต่เด็กเลย ตอนเด็กแกล้งเฟิงซินยังไง พอโตมาก็แกล้งเฟิงซินอย่างนั้น แกล้งหนักทุกครั้งที่มีโอกาสเลย ก็คือหากไปต่อเล่มสามจะมีแถมนิดหน่อยเพราะว่าชีหลงพูดเลยนะว่าไอเด็กเวนี่ทำให้ท่านถูกราชครูดุข้าก็เลยระบายแค้นแทนท่านเสี่ยเหลียนก็โมโหนะว่าใครให้เจ้าระบายแค้นแทนข้าเสี่ยเหลียนพาชีหลงกลับมาชีหลงแขนหักเฟิ่งซินก็เลยทำแขนตัวเองหักชดใช้มูชิงทำหน้าประชดแต่ว่าคนเราควรรู้สถานะตัวเองนะคะมูชิง ตอนแรกเสี่ยเหลียนถามน้องว่าเจ้ามีบ้านหรือเปล่าน้องก็ตอบว่าข้าไม่มีบ้านมูชิงก็เลยว่าน้องโกหกร้อยทั้งร้อยเด็กมีบ้านแต่ครอบครัวไม่อบอุ่นน้องก็เลยหนีออกมาซึ่งตัวเองก็โดนบูลลี่หนักมากนะคะเรียกว่าน้องกับมูชิงเป็นอริกันมาตั้งแต่เด็กเลยพอเป็นราชาผีฟ้าฟ้าก็เกลียดมูชิงหนักมากหลังจากนั้นเสี่ยเหลียนเอาน้องกลับบรรพตเขาไท่ซานแต่เพราะน้องบาดเจ็บขาหักซี่โครงหักน้องก็ทนมือทนเท้ามากราชครูคิดจะเอาน้องมาทำพิธีนะคะแต่เสี่ยเหลียนไม่ให้เพราะว่าน้องเป็นตัวการ เกือบทำพิธีล่มก็เถียงว่าพวกเรากราบไหว้บูชาเทพแล้วเอาเด็กไปทำพิธีมันถูกแล้วหรือไงทีนี้ระหว่างที่คุยกันมีพูดผีที่หลุดจากวิหารลอยไปทางวังเซเลอร์ราชครูถามว่าเสี่ยเหลียนเนี่ยที่วังเซเลอร์มีอะไรเสี่ยเหลียนว่าก็ไม่มีอะไรนะมีแต่น้องฮงฮงเอ๋อที่วังเซเลอร์มีแต่ไฟเผาไหม้เมฆแดงตลอดทางน่านฟ้าตรงนั้นเลยแล้วราชครูก็เลยทำนายดวงให้น้องและพบว่าดวงของน้องนั้นสวยมากเป็นตัวซวยอยู่ใกล้คนนั้นมีแต่หายนะให้เสี่ยเหลียนรีบเอาน้องไปปล่อยน้องก็กลัวว่าจะพาเสี่ยเหลียนซวยไปด้วยก็เลยหนีออกจากเขาบรรพตเขาไท่สามอารามหวงจีแล้วหายไปนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและเสี่ยเหลียนได้ไปท่องโลกแล้วก็ได้ปราบผีนิรนามที่สะพานอีเหนียนที่จะปรากฏกายที่นั่นทุกสองปีและเสี่ยเหลียนได้บรรลุขึ้นสวรรค์นั่นเลยนั่นก็เป็นครั้งแรกนะคะนี่แหละที่นัทเล่ามาคือช่วงย้อนอดีตนะคะที่คาดว่าจะจบในช่วงนั้นด้วยแล้วก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกของฟาฟาตอนเด็กกับเสี่ยเหลียนจนจบถึงตอนนี้เลยและคาดว่าภาคสองจะออนถึงภาคนี้นะคะก็ไม่ใช่ก็ก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะใช่มันยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดนในเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.